สวัสดีครับ ปัจจุบันก็มีคนสงสัยเรื่องของยาต้านโควิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟ้าทลายโจร Favipiravir Molnupiravir Paxlovid หรือว่าจะเป็นตัว Remdesivir ก็ตามนะครับ ปัจจุบันก็มีหลักฐานต่างๆออกมาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาเล่าว่าปัจจุบันแล้วเนี่ยตัวไหนที่มันยังได้ผลอยู่นะครับ แล้วมีข้อควรระวังอะไรบ้างแต่อย่างไรนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ตัวที่มีหลักฐานเยอะแล้วก็ยืนยันในหลาย ๆ งานวิจัยนะครับ ปัจจุบันก็คือตัว Remdesivir นะครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็นยาฉีดนะฮะ แล้วก็ได้ผลค่อนข้างดีโดยเฉพาะคนไข้กลุ่มที่มีอาการปานกลางถึงหนักนะครับ ที่จำเป็นจะต้องเข้าโรงพยาบาลนะฮะ ปกติเราจะให้ Remdesivir กันนะครับ ตัวรองลงมาที่มีหลักฐานไม่แพ้กันเลยนะครับ เป็นหลักฐานการวิจัยซึ่งทำด้วยระบบระเบียบการวิจัยที่ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ แล้วก็จำนวนตัวอย่างในการทดลองเนี่ยสูงมากนะครับ ก็มีตัว Paxlovid กับตัว Molnupiravir นะครับสองตัวนี้เนี่ยนะครับตัว Paxlovid เนี่ยมันมีประสิทธิภาพในการป้องกันการเกิดอาการหนักที่ดีกว่าตัว Molnupiravir นะครับ โดย Paxlovid ป้องกันได้ประมาณสัก 90%นะครับ แล้วก็ Molnupiravir เนี่ยป้องกันได้ประมาณสัก 50% นะครับสองตัวนี้มันดีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะลงไปในแต่ละตัวนะครับ ว่ามีข้อดีข้อเสียอะไรอย่างอื่นอีกไหมนะครับ แต่วันนี้เราตอนนี้เราว่ากันด้วยหลักฐานก่อนว่าหลักฐานเรามันมีอะไรอยู่บ้างนะครับ ตัวที่4เป็นตัว Favipiravir นะครับ Favipiravir เนี่ยนะปัญหาของเขาก็คือว่ามันมีงานวิจัยออกมาเยอะมากเหมือนกันนะครับ เยอะมากแต่ยังคุณภาพของงานวิจัยของเขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดี อันตัวที่มันคุณภาพดีๆเนี่ยมีเหมือนกันแต่มีน้อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคืองานวิจัยมันยังขัดกันเองอยู่บางงานบอกว่ามันได้ผลบางงานบอกว่ามันไม่ได้ผลนะครับ กลุ่มที่มันไม่ได้ผลจริง ๆ บางครั้งเขาก็คิดว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะว่าเราให้ยาช้าไปหรือเปล่านะครับ แต่มันก็มีงานวิจัยออกมายกตัวอย่างเช่นของตุรกีนะครับที่ทางรัฐบาลเป็นตัวควบคุมยา Favipiravir นะครับแล้วเขาให้ยา Favipiravir ตั้งแต่แรก ๆ เลย แล้วจากงานวิจัยของเขาเนี่ยคนไข้เขาก็ไม่ได้ดีขึ้นแตกต่างจากคนที่ได้ยาหลอกแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นที่มาที่ว่าปัจจุบันเท่าที่เราฟังหลักฐานทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับของ Favipiravir เนี่ยมันมีการปนของหลักฐานนะครับ บางอันบอกว่าได้ผล บางอันบอกว่ามันไม่ได้ผลนะครับ มันก็เลยอยู่กึ่งกลางที่ว่าเอ๊ะเราจะใช้มันต่อไปดีหรือเปล่านะครับ ดังนั้นในความคิดของผมนะครับ ถ้าท่านมียาที่ดีกว่า Favipiravir เนี่ยนะครับ ควรจะใช้ตัวนั้น เช่น Molnupiravir Paxlovid Remdesivir กลุ่มนี้เป็นต้นนะครับ ควรจะใช้แทนตัว Favipiravir ในปัจจุบันนะครับ เนื่องจากว่าหลักฐานมันมีทั้งสองด้านเลยนะครับ ว่าอาจจะดีไม่ดีนะครับ แล้วจำนวนหลักฐานเนี่ยต้องบอกว่ามันเยอะพอสมควรนะครับ ตัวสุดท้ายที่เมืองไทยนะฮะฟ้าทลายโจรนะครับหรือว่าสารประกอบของฟ้าทลายโจรซึ่งมันเป็นสารหลักคือ andrographolide นะครับที่ผมเคยเล่าไปเมื่อนานมาแล้วนะครับตัวนี้จริงๆเนี่ยมันก็มีที่ต่างประเทศด้วยนะอเมริกาก็มีแคนาดาก็มีนะครับอินเดียเนี่ยต้นตำรับของฟ้าทลายโจรนะครับแต่มันไม่ได้เรียกฟ้าทลายโจรเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่ามันมีอยู่เหมือนกันนะครับคนเขาใช้ที่นั่นเหมือนกันนะฮะ ตัวฟ้าทลายโจรเนี่ย คือมันมีงานวิจัยเยอะนะครับแต่ไม่ใช่กับโควิดนะครับมันมีคำวิจัยต่อ เรื่องของตัวอื่นยกตัวอย่างเช่นหวัดธรรมดาอะไรพวกนี้นะครับซึ่งอาจจะมีผลในแง่ของการป้องกันหวัดธรรมดาบ้างนะครับแต่ว่าพอเป็นเรื่องของโควิดเนี่ยก็จะมีงานวิจัยที่ประเทศไทยออกมานะฮะ ตั้งแต่งานวิจัยในหลอดทดลองอันนี้หลอดทดลองเนี่ยได้ผลนะครับผมก็อ่านให้ฟังไปแล้วนะครับแล้วก็การทดลองในคนนะครับในคนก็มีอันนึงที่ทดลองในกลุ่มผู้ต้องขังนะครับแล้วก็เจอว่ามันสามารถที่จะลดการป่วยหนักได้นะครับปัญหาของการทดลองครั้งนี้ก็คือว่าในผู้ต้องขังเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่อายุไม่มากนะครับแล้วก็แข็งแรงดีอยู่แล้วนะฮะและอย่างที่ผมเล่าไปนะครับว่าคนที่อายุน้อยนะครับแข็งแรงดีอยู่แล้วเนี่ยโอกาสที่เขาจะป่วยหนักเนี่ยมันน้อยอยู่แล้วนะครับดังนั้นการที่จะไปบอกว่าให้แล้วมันป่วยน้อยเนี่ยมันบอกไม่ได้นะครับมันต้องมีการแบ่งกลุ่มเป็นกลุ่มทดลองกับกลุ่มที่รักษานะครับโดยทั้ง2กลุ่มเนี่ยจะต้องมีลักษณะเหมือนกันแล้วแตกต่างกันแค่อย่างเดียวก็คือกลุ่มหนึ่งได้ฟ้าทลายโจรกับอีกกลุ่มหนึ่งไม่ได้นะครับดังนั้นถ้าเขาไม่ได้ศึกษาเปรียบเทียบแบบนี้แล้วเนี่ยมันไม่สามารถสรุปได้นะครับจากงานวิจัยชิ้นนี้นะ ทีนี้งานวิจัยชิ้นอื่นมีไหมมีเหมือนกันนะครับแต่ทำในตัวอย่างที่แบบน้อยมากๆนะไม่กี่คนนะครับพอ เขาทำในตัวอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะแค่บอกได้ว่ามันอาจจะช่วยนะแต่ว่าไม่ได้มากนะครับ แล้วเนี่ยหลักฐานทางด้านฟ้าทลายโจรมันมีอยู่แค่นี้นะครับไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ทีนี้คำถามก็คือเราจะใช้ฟ้าทลายโจรต่อไปดีหรือเปล่านะครับคำตอบของผมนะครับก็คือคิดว่าน่าจะใช้ต่อไปได้นะครับเพียงแต่ว่าท่านต้องรู้ด้วยว่าข้อมูลหลักฐานของฟ้าทลายโจรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับ ถ้าท่านทำงานวิจัยเยอะๆเนี่ยท่านอาจจะได้กลายเป็นแบบคล้ายๆฟาวิพิราเวียที่มันมีงานวิจัยซึ่งขัดแย้งกันนะครับ เพราะว่าบางงานเนี่ยถ้าเขาทำออกมาแต่แรกๆฟาวิพิราเวียเนี่ยโอ้โหดีมากเลยแล้วพองานหลังๆมันเริ่มมีการขัดแย้งกันพอตามไปอีกบางอันก็บอกว่าดีบางอันก็บอกว่าไม่ดีนะครับฟ้าทลายโจรเนื่องจากว่างานวิจัยมันน้อยเนี่ยมันก็ไม่สามารถบอกอะไรได้มากนะครับแค่บอกว่า ประโยชน์มันอาจจะมีนะครับโทษมันก็อาจจะมีนะแต่ว่าโทษมันไม่ค่อยได้เยอะก็เลยเป็นที่มาของการที่ว่าเราใช้ฟ้าทลายโจรต่อได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าให้ผมเรียงตามลำดับยาที่ใช้ในผู้ป่วยนอกนะครับผู้ป่วยนอกเลยนะฮะก็จะมีตัว Paxlovid เนี่ยเป็นตัวแรกที่เลือกใช้นะครับแต่มันจะมีปัญหาตรงที่ว่ามันมีปัญหากับยาหลายๆตัวเลยนะครับซึ่งผมจะลงลึกให้ฟังว่ามันยาอะไรบ้างนะครับ รองลงมาคือ Molnupiravir นะครับ รองลงมาก็คือฟ้าทลายโจรกับ Favipiravir 2ตัวนี้ท่านจะต้องเลือกเองแล้วนะครับว่ามันเป็นตัวไหนสำหรับผมเนี่ยตัวไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าทั้ง 2 ตัวเนี่ยถ้าเราว่ากันด้วยหลักฐานเนี่ย Favipiravir มันก้ำกึ่งนะครับ ส่วนฟ้าทลายโจรมันได้ผลดีจริง แต่ว่างานวิจัยมันมีไม่พอให้บอกอะไรมากขนาดนั้นนะครับอ่ะทีนี้เรามาลงดูไปแต่ละตัวเลยนะครับ ตัวแรกก่อนตัวที่ใช้มานานที่สุดก็คือ Remdesivir ซึ่งตัวนี้มันเป็นยาฉีดที่จะต้องให้ในโรงพยาบาลนะครับ เราจะให้ตั้งแต่แรก ๆ ของการแสดงอาการนะครับ คือถ้ายิ่งให้เร็วยิ่งดีนะครับ ให้ 200 มิลลิกรัมในวันแรกนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ให้วันละ 100 มิลลิกรัมจนครบ 5 วัน หรือในบางกรณีเราจำเป็นจะต้องยืดไปเป็น 10 วันนะครับ นี้ของ Remdesivir ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ มันจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะฮะ เราให้ยาเนี่ยเราก็หยดเข้าทางเส้นเลือดช้าๆนะ ถ้าหยดเร็วบางคนมันมีปัญหาแพ้ได้นะครับ ผลข้างเคียงที่เราเจอของ Remdesivir เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับ มันจะมีค่าเอนไซม์การทำงานของตับมันสูงขึ้นหรือตับอักเสบนั่นเอง แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่มากอะไรนะครับ เราก็อาจจะลดขนาดยาลงหรือหยุดไปสักพักแล้วให้ใหม่ อันนี้ก็จะไม่มีปัญหานะครับ นี่คือ Remdesivir นะครับ Remdesivir ก็มีโอกาสในการดื้อยาเหมือนกันนะฮะ แล้วจริงๆก็มีการทำการทดลองแล้วนะครับว่าบางรายมันมีการดื้อ Remdesivir เหมือนกัน แต่ว่ายังเจอไม่มากนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้ Remdesivir ได้อยู่ในปัจจุบันนี้ แล้วมันก็สามารถที่จะต่อต้านโอไมครอนได้ด้วยนะครับ ต่อลงมานะครับ ตัวที่มีผล รองลงมาแล้วก็งานวิจัยค่อนข้างดีก็คือตัว Paxlovid นะครับ ซึ่ง Paxlovid เนี่ยมันจะเป็นยา 2 ตัวประกอบกันนะครับ ตัวหนึ่งก็คือชื่อว่า Nirmatrelvir นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ Ritonavir นะครับ Nirmatrelvir เนี่ยมันเป็นยาที่เอาไว้ต่อต้านเอนไซม์ตัวหนึ่งของโควิดนะครับ ชื่อว่า M-Pro หรือ M protease นั่นเองนะครับท่านที่ไม่ใช่หมอก็ไม่ต้องจำตรงนี้แล้วกันนะครับว่าผ่านไปเฉยๆแล้วกันเอาสนุกๆนะครับ ตัว M-Pro เนี่ยนะครับเวลาที่เราไป ยับยั้งมันแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ตัวโควิดเนี่ยมันตายไปแบ่งตัวไม่ได้นะครับ ส่วน Ritonavir เนี่ยมันไม่ใช่เป็นยาต้านไวรัสโดยตรงนะครับ Ritonavir เนี่ยมันเป็นตัวที่เอาไปเพื่อป้องกันที่ร่างกายไม่ให้ย่อยสลาย Nirmatrelvir เร็วเกินไปนะครับ ถ้าเราให้ Nirmatrelvir ตัวเดี่ยวๆเข้าไปในร่างกายเนี่ยถามว่ามีผลต่อโควิดไหมคำตอบคือมีครับ แต่ว่ามันจะโดนร่างกายกำจัดไปอย่างรวดเร็ว ดังนั้นมันก็เลยไม่สามารถอยู่ในร่างกายได้นานพอ ก็เลยจำเป็นจะต้องมียา Ritonavir ใส่เข้าไปด้วยนะครับ แล้วปกติยา Paxlovid เนี่ยนะครับ มันจะให้ในคนอายุตั้งแต่ 12 ปีขึ้นไป แล้วก็น้ำหนักตั้งแต่ 40 กิโลกรัมขึ้นไปนะครับ ให้ต่ำกว่านั้นไม่ได้นะครับ ปกติเราจะไม่ให้นะฮะ แล้วก็ ข้อควรระวังเลยนะครับของตัวนี้เนี่ยคือ Paxlovid เนี่ยนะครับมันจะ มีปัญหา ปฏิกิริยากับยาหลายๆตัวเลยนะครับเป็นจำนวนมากเป็นร้อยตัวเลยดังนั้นเวลาที่เรามีโรคประจำตัวจำเป็นจะต้องทานยาตัวไหนอยู่ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจำเป็นจะต้องเช็คนะครับเสมอเลยว่ากินร่วมกันได้หรือเปล่านะครับบางกรณีเราจำเป็นจะต้องหยุดยาประจำตัวถ้าหยุดได้นะครับตรงนี้ต้องให้หมอเป็นคนบอกนะครับไม่ใช่ว่าท่านคิดจะหยุดก็หยุดนะครับไม่ได้นะครับต้องให้หมอเป็นคนบอกนะครับ ยาอะไรบ้างผมยกตัวอย่างเลยแต่จริงๆเอาไม่หมดหรอกครับเช่นยากลุ่ม statin นะครับ atorvastatin rosuvastatin simvastatin กลุ่มนี้ก็มีผลนะฮะยาละลายลิ่มเลือด clopidogrel aspirin apixaban rivaroxaban อะไรพวกนี้นะครับยาหัวใจ amiodarone ยาต้าน ยาที่ใช้ในการกดภูมิต้านทาน tacrolimus sirolimus prednisolone พวกนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายตัวซึ่งมันมีผลนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าจะใช้ยากลุ่ม Paxlovid เนี่ยจำเป็นจะต้องให้หมอเป็นคนดูแล้วก็พิจารณาว่าท่านจะใช้ได้หรือไม่ได้นะครับมันไม่ได้ใช้ได้ในทุกกรณีนะครับ แล้วสำหรับคนที่ตั้งครรภ์กับคนที่ให้นมบุตรอยู่สามารถใช้ Paxlovid ได้นะครับอันนี้ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับใช้ได้นะ แต่ว่าจะต้องเป็นอายุ 12 ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับถ้าในเด็กเนี่ยเราก็จะไม่แนะนำให้ใช้กลุ่มนี้นะครับ ในเด็กสามารถที่จะใช้ Remdesivir ได้นะครับโดยในเด็กเนี่ยปกติเนี่ยเมื่อกี้ผมลืมพูดของเด็กไปของ Remdesivir ถ้า Remdesivir ในเด็กเนี่ยนะครับเราจะใช้ 5 มิลลิกรัมต่อกิโลนะครับในวันแรกนะครับแล้วก็วันถัดๆไปก็จะให้ 2.5 มิลลิกรัมต่อกิโลนะครับโดยสูงสุดที่ 200 มิลลิกรัมนะครับสูงสุดที่ 200 มิลลิกรัมก็คือโดสผู้ใหญ่นั่นเองนะครับเราจะไม่สูงไปกว่านั้นนะครับนี่คือของ Remdesivir นะถ้าเป็นของ Paxlovid เนี่ยPaxlovid จริงๆมันต้องกินวันละ 2 ครั้งนะครับโดยทั่วไปก็คือกิน Nirmatrelvir 300 มิลลิกรัมแล้วก็ Ritonavir เนี่ยเราก็จะกินคู่ไปด้วยนะครับกินเช้าเย็นนะครับทั้งหมด 5 วันนะฮะแล้วก็ต้องกินภายใน 5 วันตั้งแต่ที่เรามีอาการด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่ได้ผลนะฮะ ตัวนี้เป็นตัว Paxlovid นะครับที่ต้องระวังก็อย่างที่บอกไปนะฮะว่ามันอาจจะทำให้ คนที่มีปัญหาเรื่องของยาต่างๆพวกนี้มันเป็นปัญหาหลักเลยนะครับปัญหาอื่นๆที่เจอบ่อยก็คือมันจะทำให้การรับรสเนี่ยประหลาดไปบางคนจะมีรู้สึกรส มันขมๆในปากมันรู้สึกแปลกๆในปากนะครับอันนี้เจอค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับคลื่นไส้อาเจียนหลัง Paxlovid ก็เจอได้นะครับแล้วก็ ค่าการทำงานเอนไซม์ของตับเพิ่มขึ้นก็เจอได้บ้างนะครับ ในคนที่มีโรคตับโรคไตรุนแรงเนี่ยเราจะไม่ใช้นะครับ ในโรคไตเนี่ยบางครั้งต้องลดขนาดยานะครับโรคไต เราดูที่ค่า glomerular filtration rate หรือ GFR นะครับ GFR เนี่ย คืออันเนี้ยหมอเขาจะเป็นคนบอกเองท่านไม่สามารถที่จะคิดของท่านเองได้นะครับถ้ามันอยู่ที่ 30-60 นะครับมิลลิลิตรต่อนาทีเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะลดขนาดยาลงครึ่งหนึ่งของที่ปกติกินได้นะครับ แต่ถ้าท่านมีไตที่ค่า GFR ของท่านเกิน 60 หรือไม่ได้มีโรคไตมาก่อนเราก็ให้ขนาดปกตินะครับนี่คือกรณีของ Paxlovid บางคนอาจจะได้ยินเรื่องของ Paxlovid Rebound ซึ่งผมก็เคยพูดไปแล้วนะครับ Paxlovid Rebound ก็คือว่าเวลาที่เรากิน Paxlovid จบแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยอาจจะมีอาการโควิดที่มันเพิ่มขึ้น ทั้งที่ก่อนหน้านี้มันดีขึ้นแล้วมันกลับมาใหม่นะครับ หรือว่าเราตรวจเจอเชื้อเพิ่มขึ้นอีกนะครับ พวกนี้เจอได้ประมาณสัก 2% หรือน้อยกว่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้อันตรายอะไรนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันก็หายไปได้เอง ไม่จำเป็นจะต้องให้ยาต้านไวรัสซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ มาต่อกันที่อีกตัวหนึ่งก็คือตัวกลุ่ม Molnupiravir ซึ่งสามารถป้องกันอาการหนักในคนที่มีโอกาสที่จะเป็นโรครุนแรงได้นะครับ ป้องกันได้ประมาณ 50% นะครับ ตัว Molnupiravir เนี่ยนะครับก็ มันก็เป็นยาที่กินเช้าเย็นเหมือนกันนะครับ กิน 800 มิลลิกรัมเช้าเย็นนะฮะทั้งหมด 5 วัน แล้วจะต้องกินภายใน 5 วันแรกของการมีอาการเหมือนกับกรณีของ Paxlovid เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับเวลาที่เราเลือกกินเนี่ย เราต้องรู้ว่ามันให้ในคนท้องไม่ได้นะครับ แล้วก็ให้ในคนที่ กำลังให้นมบุตรไม่ได้นะครับ จะต้องให้เมื่ออายุเกิน 18 ปีขึ้นไปนะครับ ถามว่าทำไมนะ Molnupiravir เนี่ยปัญหาของมันก็คือมันจะไปยับยั้งการทำงานของกระดูกอ่อน แล้วก็การสร้างของกระดูกได้ดังนั้นในเด็กซึ่งมีการสร้างกระดูกเนี่ยกิน Molnupiravir เข้าไปอาจจะมีปัญหาตรงนี้ได้นะครับ ดังนั้นเขาเลยไม่อยากจะให้กินนะครับ นอกเหนือจากนี้ Molnupiravir มันก็เจอว่าบางคนกินแล้วก็มีค่าการทำงานของเอนไซม์ของตับที่มันอาจจะผิดปกติได้แต่อันนี้พบได้น้อยนะครับแทบไม่ค่อยเจอส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้กังวลอะไรนะครับ แล้วมันก็ไม่มีปัญหากับคนที่มีโรคตับโรคไตโดยทั่วๆไปสามารถกิน Molnupiravir ได้นะครับ คนที่ อื่นๆที่ต้องระวังก็ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ Molnupiravir ไม่ค่อยเกิดปัญหากับยาอะไรเท่าไหร่ อาจจะมียาที่ผมจำได้ตัวหนึ่งแต่ว่าคนทั่วไปก็ไม่ได้ใช้ยาตัวนี้แล้วครับ ยาชื่อ cladribine นะครับ ซึ่งยาเป็นยามะเร็งบางอย่างนะครับ ซึ่งถ้าใครเป็นมะเร็งเม็ดเลือดอะไรพวกนี้อยู่อาจจะใช้ยากลุ่ม cladribine อยู่นะฮะ ซึ่งกลุ่มพวกนี้เวลาที่เป็นหนักๆเราก็ให้ Remdesivir แทน เราไม่ค่อยให้ Molnupiravir หรอกครับนะ ถ้าเราสงสัยอะไรมากๆก็ตรงนี้ต้องถามหมอนะครับ เพราะว่าบางทีมันลึกๆ ผมก็เล่าไม่หมดอยู่ดีนะครับ ก็ต้องดูพิจารณาเป็นรายๆไปนะครับ ปัญหาของ Molnupiravir มีไหมมีครับ มีอันหนึ่งก็คือ กรณีที่ Molnupiravir เวลามันทำงานเนี่ยมันจะไปทำให้ไวรัสเนี่ยมันแบ่งตัวผิดปกตินะครับ ผิดปกติยังไงนะครับ มันจะทำให้ไวรัสสร้าง RNA ที่มันพิกลพิการออกมานะครับทำให้มันไม่สามารถแบ่งตัวต่อไปได้แล้วมันก็ตายไปนะครับ แต่ถ้าโดยทฤษฎีแล้วเนี่ย Molnupiravir ถ้าเกิดว่ามันไปยุ่งอะไรกับสารพันธุกรรมของไวรัสมากๆ แล้วเกิดมันแบ่งตัวประหลาดขึ้นมา มันก็มีโอกาสที่จะสร้างสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นเพียงทฤษฎีเท่านั้นยังไม่มีรายงานว่ามันเกิดขึ้นได้จริงนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ยังไม่มีความจำเป็นจะต้องกังวลนะครับ ต่อมา มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะครับทำในสัตว์ทดลองทำในหนูนะฮะ เขามีการเปรียบเทียบการใช้ Remdesivir Paxlovid นะครับหรือ Nirmatrelvir แล้วก็ Molnupiravir 3 ตัวเดี่ยวๆ แล้วก็มีอาการเอามาผสมกันด้วยนะครับเขาพบว่าการผสมกันถ้าท่านเอายา Paxlovid ผสมกับ Molnupiravir เนี่ยนะครับผลในการรักษาเนี่ยมันดีมากที่สุดเมื่อเทียบกับยากลุ่มเดี่ยวๆทั้ง 3 ตัวเลยนะครับดีกว่า Remdesivir ดีกว่า Molnupiravir เดี่ยวๆดีกว่า Paxlovid เดี่ยวๆอีกนะครับแต่ตัวนี้คงจะต้องรอดูต่อไปก่อนนะครับว่ามีที่ใช้หรือเปล่าเพราะว่านี่เป็นเพียงแค่การทดลองในหนูเท่านั้นครับยังไม่ได้เอามาใช้จริงๆนะครับแล้วก็เรายังไม่เห็นว่ามันจะสมควรเอามาใช้หรือเปล่าตรงนี้คงต้องรอดูไปก่อนนะครับนี่ผมให้พูดให้ฟังเล่นๆเฉยๆนะครับ ต่อมา Favipiravir นะครับตัวนี้ Favipiravir เนี่ย ทั่วไปเราจะไม่ให้ในคนท้องแล้วก็คนให้นมบุตรนะครับถ้าจะให้ก็จะต้องมีการคุยกับคนไข้ก่อนนะครับว่าท่านยอมรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ผลดีผลเสียเป็นอย่างไรถ้าคุยกับคุณหมอแล้วตกลงรับความเสี่ยงได้ท่านก็รับนะครับท่านก็รับนะตรงนี้ไม่มีใครสามารถยืนยันได้ว่ามันจะไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับท่านจะต้องคุยกับหมอเองนะครับว่าเรา ต้องการรับตัวนี้เราไม่ได้ต้องการรับตัวอื่นนะครับเพราะปกติถ้าคนท้องเนี่ยแล้วเป็นหนักเนี่ยผมจะให้ Remdesivir ซึ่งเป็นยาฉีดซึ่งหมายความว่าคนไข้ต้องนอนโรงพยาบาลนะครับ ยังไม่มียากินแบบที่ปกติเราให้กลับบ้านได้ก็จะมีอยู่ตัวเดียวที่ยังพอให้ได้ก็คือ Molnupiravir เท่านั้นที่ให้ในคนขอโทษที Paxlovid เท่านั้นที่จะให้ในคนท้องได้ Molnupiravir ให้ไม่ได้นะครับ Molnupiravir ให้แล้วเด็กมีปัญหานะต้องเป็น Paxlovid เท่านั้นที่ยังพอให้ได้อยู่นะครับ แล้วก็ Remdesivir นะครับ ทีนี้มาต่อที่ Favipiravir นะครับถ้าให้บางคนก็อาจจะบอกว่าเจอม่านตามันเป็นสีม่วงสีฟ้าอะไรเงี้ยครับพวกนี้มันเป็นชั่วคราวแล้วมันก็หายเองได้ไม่ได้อันตรายอะไรนะครับ ตัว Favipiravir เนี่ยนะครับเวลาเรากิน ก็หลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับวันแรกเราต้องกิน 1,800 มิลลิกรัมนะฮะ2ครั้งต่อวันก็คือ9เม็ดเช้าเย็นนะครับแล้ววันถัดมาเราก็ลดเหลือ800นะครับซึ่งก็คือ4เม็ดนะครับเช้าเย็นนะครับตรงนี้ก็กินทั้งหมด5วันเหมือนกันนะ5วันนะครับไม่ได้กินยาวกว่านั้นนะครับ อาจจะมีข้อยกเว้นบ้างในคนที่น้ำหนักตัวเยอะๆนะครับเช่นน้ำหนักมากกว่า90พวกนี้เนี่ยในวันแรกอาจจะต้องกิน 2,400 มิลลิกรัมนะครับ อาจจะต้องกินโดสขนาด 2,400 มิลลิกรัมซึ่งก็12เม็ดนะครับนะเพราะเม็ดหนึ่งมา200มิลลิกรัมนะครับท่านก็จะต้องกินเยอะเหมือนกันนะครับ ต้องกินเยอะพอสมควรนะครับถ้าน้ำหนักเกิน90นะครับ คนที่กินฟาวิไม่ได้นะครับเช่นมีโรคตับโรคตับมากๆโรคไตมากๆอยู่แล้วเนี่ยพวกนี้กินไม่ได้นะครับคนที่แพ้นะฮะคนที่เมื่อกี้ตั้งครรภ์อาจจะต้องคุยนะครับไม่ใช่ว่าตั้งครรภ์แล้วเรากินได้ทุกเคสนะถ้าจะต้องคุยกันก่อนว่าโอเคหรือเปล่า นะแล้วนอกเหนือจากนั้นฟาวิพิราเวียมีอย่างหนึ่งซึ่งผมเจอก็คือว่ามันทำให้ค่ายูริกของเลือดในเลือดท่านสูงขึ้นได้ดังนั้นคนที่มีโรคเกาต์อยู่ก่อนเนี่ยนะอาจจะมีการ กำเริบของยูริกได้นะครับหรือว่าคนกินยาวัณโรคบางตัวนะครับเพราะว่ายาวัณโรคมันจะมีตัวหนึ่งชื่อว่า Pyrazinamide นะครับตัวนี้มันทำให้ยูริกสูงขึ้นอยู่แล้ว ถ้าท่านกินตัวเนี้ยคู่กับ Favipiravir นะฮะอาจจะทำให้ยูริกของท่านมหาศาลขึ้นมาก็ได้นะครับ เราก็เลยต้องระวังหน่อยนะครับ สุดท้าย ฟ้าทลายโจรนะครับ ฟ้าทลายโจรเนี่ยนะฮะเราว่ากันที่สาร andrographolide นะครับ เพราะว่ามีหลายคนถามว่ามันต้องกินกี่เม็ดกันแน่ ผมเคยเล่าไปแล้วว่าเราต้องดูที่ปริมาณสาร andrographolide นะครับ ตัวฟ้าทลายโจรภาษาอังกฤษ ภาษาวิทยาศาสตร์เราจะเรียกว่า Andrographis paniculata คำนี้แปลว่าฟ้าทลายโจร แต่มันไม่ใช่สาร andrographolide นะครับ คนเป็นคนละตัวกันเลยนะครับ เราต้องดูว่าในยาฟ้าทลายโจรที่ท่านรับประทานเนี่ย1เม็ดเนี่ยมันมี andrographolide กี่มิลลิกรัม ท่านจะต้องทานให้ได้ 180 มิลลิกรัมต่อวันนะครับ ถ้าจะไปแบ่งยังไงก็ได้ให้มันได้ 180 มิลลิกรัมต่อวัน กินทั้งหมด 5 วันนะครับ ทั้งหมด 5 วัน บางคนจะกินนานกว่านั้นได้ไหม ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยแนะนำนะครับ แต่ถ้าท่านจะทำอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของท่านที่จะทำนะครับ ท่านจะต้องเข้าใจเองว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ ฟ้าทลายโจรก็ ในปกติเราจะให้ตั้งแต่อายุ 12 ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ย 40-50 ขึ้นไปนะครับ โดยทั่วไปเราจะให้น้ำหนัก 50 ขึ้นไปมากกว่านะครับ แต่ถ้าท่านที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็บังเอิญน้ำหนักน้อยล่ะ เช่นน้ำหนัก 40 อย่างเงี้ยจะให้ยังไงนะครับ ถ้าท่านน้ำหนัก น้อยกว่า 50 นะฮะ ถ้าน้ำหนักน้อยกว่า 50 เนี่ยวิธีการคำนวณก็คือกินประมาณวันละ 3 ถึง 3.5 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นน้ำหนักท่าน 40 นะครับ แล้วท่านอายุเกิน 12 ปีน้ำหนัก 40 นี่คือน้ำหนักน้อยกว่า 50 ถูกไหมครับ แล้วผมบอกว่า3 มิลลิกรัมต่อวัน ก็คือเอาน้ำหนักของท่าน 40 กิโลกรัมคูณด้วย 3 ก็จะได้ 120 มิลลิกรัมต่อวันนะครับ และ 120 มิลลิกรัมต่อวันท่านก็จะต้องไปดูนะครับว่าฟ้าทลายโจรที่ท่านทานอยู่เนี่ยมันมี andrographolide อยู่เท่าไหร่ต่อเม็ดนะครับ แล้วก็ไปถัวเฉลี่ยเอาว่ากิน 3-4 ครั้งต่อวันที่ให้ได้ปริมาณ andrographolide ทั้งหมด 120 มิลลิกรัมต่อวันนะครับ นั่นคือวิธีในการรับประทานของท่านนะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยมีคนถามว่าแล้วฟ้าทลายโจรกินในเด็กได้หรือเปล่านะครับ ในเด็กเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีงานวิจัยแบบชัดเจน แต่ว่ามันมีงานวิจัยที่ใช้ในโรคหวัดที่อาจจะพอช่วยได้บ้างนะครับ อาจจะพอเอามาใช้อนุโลมได้บ้างก็คือในเด็กกลุ่ม 4-11 ขวบนะครับ 4-11 ขวบต่ำกว่านั้นยังไม่ได้กินนะครับ ยังกินไม่ได้นะฮะ 4-11 ขวบเนี่ยก็มี จากการทดลองสมัยก่อนนะครับนี่นานมาแล้วนะเขาใช้วันละ 30 มิลลิกรัมพบว่ามันปลอดภัยสามารถจะใช้ในเด็กได้นะครับ ดังนั้นถ้า 4-11 ขวบเนี่ยก็ 30 มิลลิกรัมอาจจะพอใช้ได้อยู่นะครับ 30 มิลลิกรัมนะฮะจะมากกว่านั้นไม่ได้นะฮะ ปัญหาอยู่ที่นี่ครับ ฟ้าทลายโจรเนี่ยมันมาเป็นเม็ดนะครับขึ้นอยู่กับเด็กกินยาเม็ดเป็นหรือเปล่านะครับ แล้วถ้าท่านบอกว่าแล้วถ้าเด็กกินยาเม็ดไม่ได้ทำไง จะแกะเม็ดมันออกมา แล้วก็ให้มันเป็นผงๆเนี่ยเอาไปละลายน้ำให้เด็กกินได้ไหมคำตอบก็คือได้ครับ ปัญหาคืออะไรรู้ไหมครับ มันสุดยอดจะขมเลยนะครับ ถ้าท่านไม่ชอบของขมเนี่ยท่านกินฟ้าทลายโจรไม่ได้แน่ๆนะเด็กนี่เขาไม่ชอบของขมอยู่แล้วเขาชอบอะไรหวานๆนะครับถ้าท่านจะให้เด็กกินเนี่ยท่านอาจจะต้องไปผสมกับอะไรหวานๆให้เขากินนะครับ มันกินยากกว่ายาทั่วๆไปที่ท่านพยายามป้อนลูกหลานของท่านซะอีกนะครับ เพราะว่ามันขมกว่าเยอะนะครับ ดังนั้นถ้าท่านคิดจะให้เด็กกินนะครับ ข้อแรกคืองานวิจัยในด้านโควิดไม่มีนะครับ มีเฉพาะงานวิจัยที่ใช้ในหวัดสมัยก่อน แล้วพบว่ามันไม่ได้อันตราย ขนาดที่ใช้กินก็คือ 30 มิลลิกรัมนะครับ แล้วไปผสมอะไรหวานๆให้ลูกหลานของท่านทานเอาเองแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันทานยากมากนะครับ นี่คือปัญหาของฟ้าทลายโจรนะครับ แล้วฟ้าทลายโจรห้ามกินกับยาอะไรนะครับ ยาลดความดัน เพราะว่าฟ้าทลายโจรมันจะทำให้ความดันของท่านลด ถ้าท่านจะกินกินได้ไหมได้ครับ แต่ท่านจะต้องวัดความดันตัวเองอยู่ให้ดีๆเลยด้วยว่ากินแล้วให้ความดันมันตกกว่าปกติหรือเปล่า ถ้ามันตกกว่าปกติท่านจะต้องหยุดยาสักตัวหนึ่งแล้วนะครับ นี่คือเป็นที่ต้องระวังนะครับ ยาละลายลิ่มเลือดต่างๆ เช่นยาวาฟาริน ยาอะพิกซาแบน ยาโคลพิโดเกรล ยาแอสไพรินต่างๆ พวกนี้กินคู่กับฟ้าทลายโจรอาจจะทำให้มีปัญหาได้นะครับ ยาที่ต้องทำงานผ่านทางตับ เช่นยากลุ่มยาต้านเชื้อรานะครับฟลูโคนาโซลอะไรเงี้ยนะครับ เป็นต้นนะครับ ก็อาจจะต้องระวังนะครับ ยาต้านวัณโรคที่ต้องผ่านทางตับกินคู่กับพวกนี้ก็อาจจะต้องระวังบ้างนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกครับว่ามันจะมีผลแบบไหนยังไงบ้างนะครับ มันอาจจะทำให้ระดับยาตัวใดตัวหนึ่งสูงกว่าหรือต่ำกว่าที่ควรจะเป็นก็ได้นะครับ อันนี้คือปัญหาของฟ้าทลายโจรนะท่านจะกินนะครับ บางคนก็ อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะเรากินฟ้าทลายโจรเพื่อป้องกันได้ไหมนะครับ ฟ้าทลายโจรเพื่อป้องกันโควิดเนี่ยไม่มีงานวิจัยเลยนะครับ ไม่มีเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่มีเนี่ยคือการวิจัยสมัยก่อนนานมาแล้วนะครับ ที่ทดลองรู้สึกจะเป็นสวีเดนหรือไงนี่แหละครับ ที่เขาให้รับประทานยาฟ้าทลายโจร5 วันแล้วก็หยุดสัก 2 วันแล้วก็ทานต่อนะครับ โดยทานวันละน่าจะจำไม่ผิดน่าจะวันละ 12 มิลลิกรัมนะครับ โดสน้อยกว่าที่ใช้รักษาโควิดนะครับ โควิดก็คือ 180 มิลลิกรัมนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีในเนี้ยในงานศึกษาสวีเดนเขาใช้ 12 มิลลิกรัม โดยเขาพบว่าในคนกลุ่มที่เขากินอยู่เนี้ยนะครับสม่ำเสมอ พบว่าหวัดมันน้อยลงนะครับ แต่ว่าถ้าเราไปดูงานวิจัยตัวนี้จริงๆ มันมีข้อบกพร่องค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะ มันอาจจะสรุปอะไรไม่ค่อยได้ แต่ถ้าท่านจะทานจริงๆ แล้วคิดว่ามันดีนะครับ อันนี้คือท่านคิดเอาเองนะครับ เพราะว่างานวิจัยชิ้นนี้มันไม่ได้บ่งบอกขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้อันตรายขนาดนั้น ถ้าท่านจะทานขนาดน้อยๆนะครับ โดยที่ท่านไม่ได้มีโรคตับอยู่ก่อน ถ้าท่านมีโรคตับอยู่ก่อน ไม่แนะนำให้ทานเลยนะครับ เพราะยิ่งทานไปนานยิ่งโอกาสเกิดโรคตับแย่ๆเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับ โอเค วันนี้เราก็คุยมานานแต่ว่าอยากจะเล่ารายละเอียดของแต่ละยาที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ งั้นโดยสรุปแล้วตัวที่ดีแล้วก็มีข้อมูลมากที่สุดปัจจุบันก็คือ Remdesivir ซึ่งมันเป็นยาฉีดนะครับ ไม่ใช่ยากินนะครับ รองลงมาก็คือ Paxlovid ที่มีประสิทธิภาพเกิน 90% แต่ข้อเสียของมันก็คือมี มีข้อห้ามกับการใช้ร่วมกับยาอื่นๆค่อนข้างที่จะมากนะครับ รองลงมาก็คือตัว Molnupiravir ซึ่งประสิทธิภาพอยู่ที่เกิน 50% นะครับตัวนี้ข้อเสียของมันก็คือให้ในเด็กต่ำกว่า 18 ไม่ได้นะครับแล้วก็ในคนท้องหรือคนที่ให้นมบุตรไม่ได้เพราะมันจะไปยุ่งเกี่ยวข้องกับการสร้างกระดูกอ่อนต่างๆนะครับ ยังสามารถที่จะให้ในคนที่ มีโรคตับโรคไตได้บ้างนะครับในกรณีของ Molnupiravir นะครับตัวที่หลักฐานมีน้อยลงมาอีกแล้วก็ขัดกันเองนะครับถึงแม้ว่าจะหลักฐานเยอะเยอะเป็นอันดับ 3 ก็ตามก็คือจะเป็นตัว Favipiravir นะครับหลักฐานยังขัดกันอยู่นะครับดังนั้นถ้าท่านจะทานนะท่านก็ต้องทราบตรงนี้เหมือนกันนะครับแล้วทานก็ต้องทานให้เร็วนะครับภายใน 2-3 วันแรกถ้าทานได้ก็จะดีนะครับ ตัวนี้ถ้าใช้ในคนท้องก็จะต้องคุยกับคนท้องก่อนถึงโอกาสความเสี่ยงต่างๆด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันไม่สามารถยืนยันได้ 100% เต็มนะครับสุดท้ายคือฟ้าทลายโจรนะครับ หลักฐานที่ใช้ในคนน้อยที่สุดนะครับน้อยที่สุดนะดังนั้นสรุปอะไรมากไม่ได้นะครับแต่หลักฐานในหลอดทดลองพบว่ามันได้ผลนะครับในคนมันก็หลักฐานมันยังอ่อนอยู่นะครับถ้าจะใช้ก็ใช้ได้นะครับโดยจะต้องถ้าอายุมากกว่า 12 หรือน้ำหนักมากกว่า 40นะมากกว่า 50 นะครับท่านใช้ 180 มิลลิกรัมต่อวันนะครับโดยจะต้องให้เร็วๆภายใน 5 วันแรกนะครับแล้วก็กินไป 5 วันนะครับสารที่กินก็คือสาร andrographolide นะครับ ถ้าน้ำหนักต่ำกว่า 50 นะฮะ ให้ท่านคำนวณนะครับอายุเกิน 12 แต่น้ำหนักต่ำกว่า 50 นะครับคำนวณขนาด andrographolide ก็คือ 3-3.5 มิลลิกรัมคูณด้วย น้ำหนักตัวเป็นกิโลของท่านนะครับนั่นก็คือปริมาณต่อวันที่ท่านควรจะกินนะครับถ้าในเด็ก 4-11 ขวบจะกินฟ้าทลายโจรก็จะต้องอยู่ที่ 30 มิลลิกรัมนะครับแต่ตรงนี้ไม่มีหลักฐานใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวข้องกับโควิดนะครับอันนี้ผมพูดไว้ในแง่ของคนที่อยากจะทานแล้วก็เข้าใจความเสี่ยงเองนะครับ สำหรับคนที่อยากจะทานป้องกันนะครับไม่มีอะไรที่ทำการทดลองในโควิดสักอันเลยนะครับมีแต่งานทดลองสมัยก่อนที่ใช้ในโรคหวัดโดยกินวันละ 12 มิลลิกรัมเท่านั้นนะครับต่อวันเป็นต้นนะครับไม่แนะนำให้ใช้ในคนที่มีโรคตับโรคตับอะไรพวกนี้เยอะๆนะครับก็ต้องระวังนะครับ โอเควันนี้ก็พูดมาสักยาวนะครับใครมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับยาพวกนี้นะครับก็สอบถามมาได้นะครับวันนี้เท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ